สวัสดีค่ะ จูจาก Selected Home ค่ะ อสังหาคุณภาพราคาดีที่เราคัดสรรมาให้คุณแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านชัยพฤกษ์เวสเกตบางใหญ่ค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันว่าไฮไลท์ข้างในเป็นยังไงกันค่ะ
และไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะคะ คือลูกค้าเนี่ยจะได้บ้านตามมาตรฐานของ Land and House ค่ะ ราคามือสองแต่สภาพมือหนึ่ง สภาพบ้านเนี่ยใหม่มากๆเลย ดูจากอุปกรณ์ต่างๆ และพื้นนะคะยังคงซีลด้วยพลาสติกอยู่เลยค่ะ เมื่อเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอห้องนั่งเล่น และห้องทานข้าวที่สามารถรับวิวสวนได้เต็มๆเลยค่ะ และมีห้องครัวอยู่ด้านหลัง แยกออกเป็นสัดส่วน ทำได้ทั้งครัวหนักแล้วก็ครัวเบาค่ะ เมื่อเปิดประตูด้านซ้าย จะสามารถทำเป็นห้องทำงาน หรือทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้ค่ะ และมีห้องน้ำอยู่ติดกันเลย ในส่วนของบันไดค่ะ ทำโครงสร้างไว้แข็งแรง และมีหน้าต่างรับกับแสงธรรมชาติด้วยค่ะ เมื่อขึ้นมาชั้นบนนะคะ จะเป็นในส่วนของห้อง Master Bedroom ค่ะ ที่อยู่ด้านขวา และด้านซ้ายนะคะ จะเป็นห้องนอนรอง ในส่วนของห้อง Master เนี่ย จะมีระเบียงซึ่งสามารถออกไปรับลมเย็นๆได้ค่ะ เนื่องจากหน้าบ้านนะคะ หันหน้าอยู่ทางทิศใต้ค่ะ และมีห้องน้ำที่มาพร้อมกับชักโครกอัตโนมัติ และที่นั่งอาบน้ำค่ะ สำหรับห้องนอนรองนะคะ สามารถ take view ธรรมชาติได้ค่ะ และมีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกัน สระว่ายน้ำของโครงการนะคะ ทำเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ แล้วก็มีฟิตเนสอยู่ทางด้านบนนะคะ แล้วก็ข้างๆตรงนี้นะคะ จะมีสวนหย่อมสีเขียวค่ะ เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจได้เลยค่ะ โครงการนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อถนนกาญจนาภิเษก ถนนราชพฤกษ์ หรือจะตัดเข้าทางด่วนศรีรัชก็ง่ายนิดเดียวค่ะ โครงการนี้นะคะ อยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ดังนี้ค่ะ อยู่ใกล้ตลาดแสงจันทร์ สอง กิโลเมตร เซ็นทรัลเวสเกต หก กิโลเมตร บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้า หก กิโลเมตร โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล หก กิโลเมตร โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางใหญ่ หก กิโลเมตร และใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีตลาดบางใหญ่ เพียงแค่ หก กิโลเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นทำเลที่เหมาะมากค่ะ กับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุ เด็ก และคนที่ต้องการดูแลสุขภาพ โดยบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ ห้าสิบห้าจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร ด้วยฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ หลังนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษเพียง สามจุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะ และด้วยมาตรฐานของทาง Selected Home เรามีบริการตัดหญ้า ตัดต้นไม้ และทำความสะอาดก่อนที่ลูกค้าเข้าอยู่ฟรีไปเลยค่ะ หากท่านใดสนใจหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อผ่านทางช่องทางด้านล่างได้เลยค่ะ